สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง bavinci ครับ ตัวละครคุ้นเคยแบบนี้ ชื่อคุ้นเคยแบบนี้ แน่นอนเราอยู่กับเกมสามก๊กไงล่ะ แต่ไม่ใช่สามก๊กธรรมดานะ เพราะเป็นสามก๊กมีพลังพิเศษ X สามก๊กเกมนี้เกมดีมีภาษาไทย แนว Idle RPG ครับ มีตัวละครสามก๊กเยอะโคตรๆแต่อยู่ในเวอร์ชั่นสุดเท่สุดหล่อ สุดน่ารัก สุดเซ็กซี่ เวลาผมเล่นเนี่ย ผมก็สามารถจัดทีมได้ถึง 6 คนด้วยกัน อย่างเฟี้ยวล่ะ การเล่นก็แค่ตะลุยด่านผ่านไปเรื่อยๆ อ่านด่านปะจะดูมันเล่นก็ได้หรือกดข้ามไปเลยก็ได้ ถ้าสมมติกดข้ามใช่ไหมมันก็จะมีความรวดเร็วอย่างนี้นะ ปึ้งข้ามผ่านแล้วครับอย่างเงี้ยเห็นปะสะดวกรวดเร็วแต่ว่าถ้าสมมติเราจะปล่อยให้มันตีแล้วเราดูเพลินๆก็ทำได้นะครับ อัพตัวละคร อัพขั้น สู้กับผู้เล่นก็ได้ทั้ง PVP และ GVG ป้าบออกรบปึ๊ดโอ้โหนี่เป็นไงแม่นางเตียวเซียนสะบัดสะบัดสะบัดสวัย ซึ่งหลังจากที่ผมได้เล่นทุกที่ทุกเวลาจนผมก็เติมเกมไปถึง VIP 9 จุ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 ก็เลยอยากมาแชร์ tier list ครับ ตัวละครแบบเริ่มต้น 25 ตัว ไม่นับพวกเทพมานะครับ โดยผมจะแบ่ง tier เป็น 2 tier ด้วยกันครับ ก็คือ tier S คือเก่งโคตรๆและ tier A พอเล่นได้ครับแหมใครจะไปเปิดกาชาแล้วได้ตัวเก่งหมดจริงนะปะจริง ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ไปดู tier list กันเลยจ้า tier S มีทั้งหมด 19 ตัวด้วยกัน ซึ่งทำให้เห็นว่าเกมนี้ตัวเก่งเยอะมาก ตัวแรกจูกัดเหลียง ตัวนี้ก็ฮิวทั้งทีมครับ และโจมตีเวทหมู่ในแนวตั้งฮิวตัวที่เลือดต่ำที่สุด มีแจกฟรีในกิจกรรม login 8 วันด้วย กวนอู่ เน้นโจมตีเดี่ยวแบบรุนแรงครับ buff damage คีให้กับตัวเอง ตัวนี้มีชุดแฟชั่นเป็นดราก้อนบอลด้วย เทปะฮาร์วิธีได้มาตัวนี้เริ่มต้นก็ง่ายๆครับ แค่ทำภารกิจ 7 วันก็ได้มาถึง 2 ตัวแล้ว ย้ำนะครับ 2 ตัว เยี่ยม จู่ลง โจมตีหมู่แนวตั้งกายภาพครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามตายก็จะตีซ้ำตีเบิ้ลเข้าไปอีก ตัวนี้เพื่อนๆก็ได้มาง่ายๆครับ 30 บาท เติมครั้งแรกก็ได้มาแล้ว เตียวหุย เน้นโจมตีแบบรุนแรงครับ ตีดูดเลือดด้วย เล่าเซียนครับ ตีหมู่สุ่ม ตีปุ๊บจะไปสิงร่างทีมเราปั๊บทำให้ไม่โดน damage ครับ แล้วเพิ่ม buff ให้กับทีมเราไปอีก เตียวเลี้ยว ตีแล้วจะ debuff ใบใส่ฝั่งตรงข้าม ไม่ต้องพูด โจโฉโหโหลอยกับพระเอกเกาหลี ตีหมู่เวทใส่ฝ่ายศัตรูยิ่งค่ากดเพิ่ม damage ก็จะเพิ่มขึ้น กุยแก่ ตีหมู่และสุ่ม debuff ให้ตัวที่โดนตีครับ เตียวครับแฟชั่นตัวนี้โคตรแหลม เน้นตีแผงหลังฝ่ายตรงข้าม ชีเซ้งตีหมู่ใส่ฝ่ายตรงข้ามทำให้มีโอกาสติด stun และติด debuff ไตเกี้ยว ถือล่มด้วย แม่สาวน้อยคนนี้จะเน้นฮิวตัวละครที่ HP ต่ำที่สุดครับ โดยจะคิดจากตัวละครฝ่ายเราครับที่มีค่า HP สูงสุดในสนาม จิ๋วยี่ เน้นตีหมู่ทำให้ติดแผดเผา ไฟละมอยไฟละมอย ตุนเซ็ก ทุกการตีมีโอกาสใช้ skill อีกหนึ่งครั้งตีเบิ้ลนั่นเองครับ มีโอกาสสูงสุดถึง 3 ครั้ง โหกะตีจนตายเลยเหรอพี่ เสี่ยวเกี้ยว เน้นตีแถวหลังและขโมยค่าความโกรธจแวบโจจู หนูชื่อแบบนี้จริงๆนะคะ ตีหมู่ล้าง debuff ให้กับทีม เตียวเซียน เอ็กมาก เน้นตีฝ่ายตรงข้ามที่พลังโจมตีสูงสุด 2 ตัวครับ มีให้ฟรีในกิจกรรม login ด้วย กัวโต สุดยอดแม่สาวนักฮิว มีทั้งฮิวหมู่ ฮิวเดี่ยว และฮิวต่อเนื่อง ครบรสอ้วนเซี่ยว โจมตีเวทหมู่ เก็บ stack และเพิ่ม damage ให้กับตัวเองครับ ลิโป้แห่ ตีหมู่กายภาพมีโอกาสตีสวนอีกด้วย ไปต่อ และสำหรับใครที่เล่นเกม X 3 ก๊กนะครับ ตัวละครเกลือเกลือก็แนะนำให้ไปเติมเงินนะครับ โดยผมเติมจนถึง VIP 9 แล้วก็มาเยอะเนาะ โดยผมเติมผ่านแพลตฟอร์ม One One พาง One One เป็นแพลตฟอร์มเติมเกมในราคาถูกครับ และตอนนี้สำหรับเกม X 3 ก๊กถ้าเราเติมผ่าน One One ก็จะได้แต้ม OOC กลับมาด้วย เหมือน cashback อะคุณผู้ชม แล้วก็มีโชค 2 ชั้นด้วยลุ้นรับ 100 OOC เป็นเหรียญจาก One One นั่นเอง สุดยอดไปเลยครับ ใครเล่นเกม X 3 ก๊กอยู่แล้วแนะนำเลยครับ เพราะว่าถูกปลอดภัยแล้วก็เติมง่ายด้วย อย่าลืมล่ะ เติมเกมเติมผ่าน One One นะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ไปต่อ Tier A ม้าเฉียว ตีแล้วจะลดความโกรธฝ่ายตรงข้าม ไม่มีการโจมตีธรรมดาครับ ตี skill อย่างเดียวสุมาอี้ ตีแล้วติดพิษ ฉันขอฉาบแก จงโหย เลี้ยงกวางด้วย สุ่ม heal และ buff ฝั่งตัวเอง ลกซุน ตีหมู่และติด debuff ลดค่าฮิตให้ฝั่งตรงข้าม ซุนกวน ตีเดี่ยวทำให้ศัตรูติดสถานะแผดเผา กาเซียง ตีหมู่ใส่ debuff ฝั่งตรงข้าม และ buff ฝั่งตัวเอง นี่ทุกคนอันนี้ตัวละครของผมที่มีตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ดีเดย์อะไรมากนะครับ ตามมีตามเกิดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวที่ติด tier S ที่ผมจัดไว้นะค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเตียวเซียนเล่าเซียน เตียวหุย โจโฉหัวโตอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยก็จะมีอันที่ไม่ติด tier list อย่างเช่นแฮหัวตูนหรือฮองตงหรืออะไรเงี้ยคือเอามาใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดวงดีตลอดเวลานะคุณผู้ชมเราก็มาใช้เข้าไปในทีมก่อนแล้วก็อัพขั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าในที่สุดอ่ะเราก็สามารถเอาพวกเนี้ยที่มันเป็นดาวเยอะๆอะเอาเป็นอาหารเพื่ออัพให้กับตัวหลักของเราได้ แล้วมันก็จะมีอันนึงคือรับสมัครค่าย คือให้เลือกค่ายหรือก๊กนะครับที่เราต้องการพัฒนาก่อนอย่างเช่นหัวโตเนี่ยของผมเนี่ยมันจะอัพดาวได้แล้วเห็นปะแต่ว่ามันขาดวีรบุรุษเผ่า ก๊กวีรบุรุษเนี่ยผมมีทรัพยากรไม่พอดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะเปิดอันที่เป็นค่ายเนี่ยผมก็ต้องเลือกเปิดวีรบุรุษเยอะๆก่อนเพราะว่าเราจะได้แบบทรัพยากรมาอัพขั้นให้กับตัวหลักได้เยอะๆเพราะอันเนี้ยมันไม่สามารถที่จะล็อกก๊กที่เราต้องการได้นะครับอีกอันหนึงก็คืออย่าลืมเนี่ยมาดูโฆษณานะได้สุ่มฟรีแล้วก็ยิ่งเราเปิดไปเรื่อยนะทุกคนเนี่ยมันจะมีแต้มเห็นปะมันจะการันตี S บวกเว้ยซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่สวดมนต์นะครับว่าเราจะได้ตัวไหนได้ตัวซ้ำหรือเปล่าได้ตัวซ้ำแล้วเป็น tier S เนี่ย ที่ผมจัดไว้เนี่ยก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็เอามาย่อยนะครับหลักการก็คือดู tier S ที่ผมจัดนะครับดูก่อนว่าเรามีตัวอะไรบ้างแต่ว่าถ้ามันมียังไม่ครบอะเนาะก็ต้องเลือกอันที่มีก่อนตัวละครซ้ำๆเยอะก่อนคืออัพมันขึ้นไปก่อนเพราะสุดท้ายเราเอามากินให้กับตัวหลักตอนหลังได้แล้วก็พอสมมติเราจัด tier ได้พอสมควรแล้วนะครับให้เลือกลำดับนะครับความชอบนะครับมันจะได้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับตัวนี้เราชอบที่สุดนะครับเราก็เอาใส่เข้ามานะครับแต่ก็ต้องดูความเก่งมันด้วยนะไม่ใช่มันไม่มี ดาวเป็นสีแดงเลยก็ฝืนใช้มันนะครับเราก็จะไม่ผ่านด่านเดี๋ยวเซียนเราก็จะเก่งแล้วนี่เป็นดาวเนี่ยดาวรุ่งดาวรุ่งเฮ้ยดาวรุ่งพุ่งแรงและนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่ผมคัดมาให้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและเล่นสนุกขึ้นนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมล่ะเติมเกมเติมผ่านวันๆนะที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ